Kraft Quilt Napkin นะคะ หรือที่เราเรียกว่ากระดาษเนื้อสำลีที่ผลิตมาจากตัวกระดาษสีน้ำตาลธรรมชาติค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะออกแบบมาได้สวยมากๆ จนต้องเชียร์ให้ใช้กระดาษรุ่นนี้เท่านั้นเลยค่ะ ตัวหนังสือเป็นสีดำ ส่วนตัวใบไม้นะคะจะเป็นสีเขียวสำหรับงานนี้นะคะ ตอนที่ส่ง mock up ให้ลูกค้าจะเป็นแบบนี้ และเรามาเทียบกับตัวของจริงค่ะ โดยตัวหนังสือสีดำเนี่ยเช็คไม่ยากเลย แต่เราก็จะดูตัวสีที่เป็นสีเขียวนะคะ ว่าลงตัวกระดาษสีน้ำตาลยังออกมาเป็นเฉดตามที่ลูกค้าได้เลือกไว้ไหม เนื่องจากสีเขียวเวลาพิมพ์ลงเนื้อทิชชู่จะมีความต่างไปจากเวลาดูในคอมพิวเตอร์นะคะ เราจึงจะส่งแถบสีให้ลูกค้าเลือกทั้ง สาม สี และนำสีที่ลูกค้าเลือกมาเทียบกับงานจริงที่ได้รับค่ะ ส่วนที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษของ Maldivana ในครั้งนี้นะคะ คือตรงใบไม้ค่ะ ที่จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ โดยที่เราต้องการให้ตัวใบไม้เวลาดูจากด้านหน้าค่อนข้างที่จะเต็มจากผืน ดังนั้นการวางตำแหน่งของใบไม้นะคะ จึงเหลื่อมไปทางด้านล่างและด้านข้าง เพื่อให้มั่นใจว่าทุกครั้งในการพิมพ์ถึงแม้มีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อย เวลาพับออกมาด้านหน้าจะต้องเป็นใบไม้ที่เต็มใบค่ะ ซึ่งเวลากางออกจะดูเป็นประมาณนี้สำหรับการเลือกใช้กระดาษคราฟต์หรือกระดาษรีไซเคิลในการพิมพ์ เนื่องจากเฉดสีน้ำตาลอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามล็อต จึงแนะนำใช้กับโลโก้ที่มีสีเข้มเท่านั้นนะคะ สีโลโก้จะได้ตัดกับกระดาษสวยแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะ